ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณนะ หาดรัชโลทรนะฮะ คือผมเคยถ่ายวิดีโอไว้เมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะคนดูประมาณ 2,000 กว่าคน แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมคนมันเยอะอะไรขนาดนี้ โหมีทั้งคนกางเต็นท์นะฮะคนนั่งกินนะครับ แล้วก็มีร้านค้ามากมายนะฮะ คือผมดูจากสภาพทั่วๆไปแล้วเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเหมือนกับบางที่ในประเทศไทยที่ นักรีวิวนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาขับรถไปกันนะฮะ นะแล้วก็ไปเจอ แล้วก็แบบว่ามีโดรนบินนะครับ ก็คือมันเป็นหาดลงไปตอนน้ำแห้ง เพราะหน้านี้น้ำมันแห้งเยอะอ่ะเพื่อนๆดูสิสวยไหม ฮะ เป็นไงฮะ โอ้โหสวยมากนะครับ นะแล้วมันก็ยังมีพวกอะไรเศษตอไม้อะไรพวกเนี้ย คือบรรยากาศมันให้อะมันเหมาะกับการกางเต็นท์นะครับ ก็มีคน ทำอะไรมั่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะฮะ ไม่ต้องไปไกลแล้วนะครับ รถติดครับเพื่อนๆ อันนี้กำลังกู้นะฮะ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ นะยังไงก็ระวังด้วยนะฮะ แต่บรรยากาศดีมาก คน เยอะอะไรขนาดนี้วะ เพื่อนๆด้านหลังผมนี่ก็เป็นตลาด ขายของกินนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรมั่ง ใครที่มาเที่ยวก็มาซื้อได้นะฮะ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ใหม่เลย นะครับ ก็ว่าได้ หลังจากที่ผมตามหาแล้วมีคนมาอยู่ประมาณ 2-3 คน สุดยอด สุดยอด นี่มีสาวๆชวนให้ซื้อบาร์บีคิวแล้ว
บาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิวหมูไม้ละ10 บาท อร่อยมาก
มาขายทุกวันไหมฮะ
ขายทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ
โอเค
ละแวกใกล้เคียงทุ่งเหียงพนัสนิคมส่งนะคะ ขี่รถส่งฟรีค่ะ
เดี๋ยวเราซื้อหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเพื่อนๆ ผมว่าผมรู้แล้วว่าทำไมคนถึงเยอะ คือ อ่างเก็บน้ำคลองหลวงรัชโลทรเนี่ย คือบริเวณตรงอ่างเนี่ยเขา ห้ามขึ้นนะฮะแล้วก็ห้ามขายของคือมันเคยมีเรื่องอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็คนไม่รักษาความสะอาดนะฮะ ก็เลยทำให้คน ไม่มากันทีนี้เมื่อมาเขื่อนเนี่ยไม่รู้จะไปที่ไหนอะไรยังไง ตรงเนี้ยมันเป็นที่ที่เอกชนเขาทำไว้ คนก็เลยมาหนาแน่นอยู่ตรงนี้และอีกอย่างคือบรรยากาศมันได้ด้วยนะครับ ในความคิดของผมเนี่ย นะ ก็ ประมาณนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆโอ้โหร้านค้าเพียบเลย ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะฮะแต่กล้องเรา สว่าง นี่ คือคน จะมาหาดแต่ไม่มีที่ให้เขานั่งนะฮะให้เขาทานเพราะว่า มันมีปัญหาเยอะนะฮะทีนี้มันทำตรงนี้แล้วก็ คนมาเยอะแล้ว นะแต่ทีนี้เราก็ต้องดูว่า ถ้า มัน น้ำมันท่วมมาถึงเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะแต่ถ้ามันไม่ท่วมมันเป็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย ตรงนี้ work แน่นอนเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นหาดเห็นไหม บรรยากาศดี มีขายทุกอย่าง เต็มไปหมด เดี๋ยวบรรยากาศกลางคืนจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน มีคนกางเต็นท์มีอะไร เมื่อกี้มีรถจมนะฮะเสียงแตร นะ คือตรงเนี้ยเขาก็มีคนบริหารจัดการแหละเพราะมันเป็นที่เนาะ อย่างว่า ข้างหลังมีก้อนเมฆอยู่ก้อนหนึ่งสวยมากเพื่อนๆ คือจากที่ผมดูเนี่ยมันก็จะมีเขื่อนระบมนะ ของฉะเชิงเทราแล้วก็ จะเป็น ไอ้อะไรนะ แถวสุพรรณบุรีอ่ะ อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะ อ่างเก็บน้ำลำตะเพิน ที่มันจะมีตระกูลเนี่ยนะ โอ้โหเพื่อนๆครับขนาดว่าเย็นแล้วนะฮะคนยังมาแบบ เต็มไปหมดเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันครับ ว่าเป็นยังไง